เรามาดูในส่วนของนาฬิกาจับเวลาของตัว Xiaomi Smart Band 10 นะครับ ด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ Xiaomi Smart Band 9 ด้านขวานะครับ ก็มีการดีไซน์เปลี่ยนไปนะครับ โดยตัวตำแหน่งตัวเลขจับเวลาของ Xiaomi Band 10 จะอยู่ตรงกลางนะครับ ส่วน Band 9 จะอยู่ด้านบนนะครับ นี่ครับ ตำแหน่งต่างกันออกไปนะครับ โดยจำนวนรอบการจับเวลาก็สามารถทำได้ทั้งคู่นะครับ แต่ตัวอักษรตัวเลขของ Xiaomi Band 10 จะใหญ่กว่านะครับ นี่ครับหน้ากากก็ใกล้เคียงกันนะครับ เปลี่ยนตำแหน่ง ส่วนเมื่อจับเวลาแล้วก็จะย้ายไปอยู่ด้านบนเหมือนกันนะครับ จำนวนรอบการจับเวลาก็ได้เยอะทั้งคู่นะครับ Band 10 ได้ 99 รอบนะครับ กับทั้งสองตัวก็รับเวลาได้ 99 รอบเช่นเดียวกันนะครับ แต่การตอบสนองนะครับในส่วนของการกดปุ่มจับเวลา Xiaomi Band 10 ดูจะตอบสนองได้เร็ว แล้วก็ smooth กว่านะครับ